สวัสดียามสายครับ ดีเจพายุ Channel ครับผม อัปเดตบรรยากาศในสวนหลังบ้านกันนิดนึงนะครับผมนะตอนนี้ฟางก็ มาถึง สวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ สายๆนะครับพอดีได้ ว่างงานนะครับวันนี้ไม่ได้ออกไปไหน นะ นี่ครับฟางมาแล้วครับผมตามที่คลิปที่แล้วนะฮะเราไป อัดฟางกันนะครับผม ใช้ รถ3ล้อ นะครับใช้รถ3ล้อเข็นออกมาจาก ทุ่งนานะครับเอามาขึ้นถนนใหญ่แล้วก็ต่อด้วยปิกอัพมานะครับผมนะตอนนี้ก็มาถึงสวนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นะก็ได้อยู่ประมาณ วันแรกได้50กว่าก้อนแล้วก็มีวันที่2ได้อีก30กว่าก้อนนะก็อยู่ประมาณ80กว่าก้อนนะครับ นะก็ตามที่คาดหวังไว้นะครับอันนี้เป็น ขี้ไก่กับขี้เป็ดนะครับผมเนี่ย พอดีลุงแกสั่งไว้ร้อย เท่าไหร่นะ100 กว่าถุงนี่แหละครับนะเพิ่งมาลง นะรอบนี้มาลง70ถุงนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งกำลังไปเข็นอยู่ นะก็เผื่อจะ ได้ไว้ใช้งานในสวนบ้างนะครับผมนะอันนี้เป็นปุ๋ย ขี้เป็ดและขี้ไก่ผสมกันนะครับผมนะลุงแกสั่งมานะครับเดี๋ยวจะลองใช้ในสวนดูด้วยนะครับผมนะเผื่อว่าจะ ปรับสภาพดินได้ดีนะครับผม เนี่ยบรรยากาศสวนตอนนี้ก็เริ่มแล้งแล้วนะครับผมนะช่วงนี้ก็เดือน กุมภานะวันนี้ก็20เท่าไหร่แล้วเนี่ย21แล้วเนาะ21กุมภา67นะครับ ดูสวนกระชายหน่อยครับผมนะคือแต่ก่อนนี้เขียวๆนะฮะตรงที่มีผ้าสแลนนะครับผมนะตอนนี้ก็ ไม่มีต้นกระชายเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันย่อยไปหมดแล้ว นะแต่ว่าหัวอยู่ด้านล่างนะครับผมนะในตรงที่ขุดขายก็มีนะครับผมนะตรงที่ขุดขายจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ยังมี ยังที่เหลือก็ยังอยู่ข้างหลังนู่นหลังป่ากล้วยนู่นก็ยังมีอยู่นะครับกระชาย ตอนนี้น้อยหน่า นะดูน้อยหน่าดิครับผม ก็สู้กับหญ้าอยู่เหมือนกันนะครับผมนะน้อยหน่าเนี่ยสู้กับหญ้าแล้วก็ มะขามเทศนี่ฮะอัปเดตกันหน่อย ติดดอกแล้วครับผม ยังไม่ครบปีที่เอามาปลูกนะครับผม ก็คือเอามาปลูกเมื่อ ช่วงเดือนเมษายนนะครับวันที่ซื้อมาวันที่7เมษายน7เมษายน ปี66นะครับตอนนี้ก็ ติด กำลังติดดอก นะแต่ว่ายังไม่มีฝักอ้อแต่ว่าไม่มีฝักมันก็เริ่มมีแล้วนะครับผม เนี่ยเริ่มติดฝักประมาณเนี้ย นี่ครับดูต้นมะขามเทศ มีลองปลูกไว้2ต้นนะครับต้นนี้ก็ติดแล้วเนี่ย ติดดอกเหมือนกันครับผมแล้วก็ติด ฝัก ก็จะประมาณนี้ <laughs> เนี่ยอัปเดต สวนหลังบ้านกันนิดนึงนะครับผมนะฮะแก้วมังกรนู่นนะครับผมนะ ก็พยายาม รดน้ำไว้นี่ต้นแคครับผม ใบเป็นเพี้ย ใบเป็นแมงแต่ก็ยัง ไม่ใช่ใบเป็นแมงใบมันโดนเหมือนกับเป็นเพี้ยครับ โดนแมงกินอ่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธี จัดการแมงสักหน่อยนึง โอเคครับคลิปนี้ก็มา อยู่บริเวณหลังสวนกันประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับผมนะมีโอกาสได้ อัพคลิป ลงนะครับพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะที่ติดตาม นะสวนหลังบ้านอยู่นะครับผมนะตอนนี้ก็อัปเดตให้ชมกันนะครับผมนะว่า สวนหลังบ้านตอนนี้ฟางมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้หลุด ตรงนี้กันไก่ไว้ กันไก่เข้าไปเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมาตัดหญ้าหญ้าเริ่ม รกอีกแล้วนะครับผมนะนะครับอัปเดตฟางที่ผมบอกว่าจะมาไว้คุมในสวนนะครับผมเนี่ยบริเวณเนี้ยหญ้ามันเยอะนะครับเดี๋ยวจะเอาฟางมาลงให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลผลิตกันโอเคครับนะตอนนี้ เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับพอดี อาจารย์มาหาแล้วเดี๋ยว ดีมีนัดทำสปอตวิทยุนะครับผมขอบคุณด้วยนะฮะกับการติดตามรับชมนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะโชคดีมีเงินใช้ทุกคนครับไม่เจ็บไม่จนเนาะรวยๆกันทุกคนนะสวัสดีครับ